A place on the
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Far Cry 3 นะครับผม
Can wait. I will come pick
วันนี้ผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผมเนื่องด้วยว่าผมไม่สบายครับตอนนี้ครับโอ้โหไม่สบายหนักมากเลย ตอนนี้เสียงผมก็หายไปด้วย นะครับตอนนี้ผม
This must be a restricted area.
พยายามฝืนอยู่ครับ เพราะ ว่า
I'm not supposed to be here, so I don't think this uniform is gonna help.
ผม จำเป็นที่ต้องทำทุกๆวันจริงๆครับ ถึงแม้ว่าทุกๆวันที่ผมทำคลิปมันอาจจะไม่ได้สนุกโดนใจคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมรักครับ ซึ่งผมเองก็อยากจะทำเนาะถึงแม้จะไม่สบายก็เถอะ <laughs> เสียงผมหายมากเลยตอนนี้ครับ ซึ่งผมเจ็บคอแล้วก็มีไข้ครับโอ้โหในการเล่นวันนี้กินเหนื่อยๆหน่อยเหนื่อยๆหน่อยครับ อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ผมอาจจะให้หายไปบ้างนะครับ เพราะว่าในช่วงระหว่างที่ผมเล่นผมอาจจะมีไออะไรบ้างครับ ผมอาจจะต้องตัดออกบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับอาจจะต้องตัดเสียงช่วงนั้นออกอะไรประมาณเนี้ยมันต้องมีบ้างแหละครับเนาะโอ้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะโอ้โหเพื่อนฮัลโหลนี่มันยิงลมคมกริบเลยเนี่ยอีกที่โอ้โหโคตรไกลเลยเฮ้ยเราก็เล็งดีนะแต่ทำไมยิงไม่โดนอ่ะฉันเล็งดีอยู่นะเพื่อนแต่ทำไมยิงไม่โดนเล็งดีโอ้ยมันมาแล้วครับมันมาหาที่แอบกันก่อนเราแอบก่อนผมว่าผมน่าจัดการพวกมันได้นะล่อมันทีละตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวไปเลยครับจัดการมันทีละตัวทีละตัวเนาะเฮ้ยเห็นเสือไหมครับเห็นเสือไหมเห็นเสือไหมน้องเสืออาจจะมีประโยชน์ในการช่วยเราก็ได้นะครับใครจะไปรู้ครับจริงไหมล่ะมีเสียงเสืออยู่ผมว่าผมจะลอยตัวนี้มาแถวนี้ป่ะแล้วก็ชักมีดใส่มันแล้วก็จึกเลยเอาให้มันร่วงเอาให้มันร่วงไปเลยมาจังหวะนี้แหละครับมันไปแล้วมันไปแล้วเอาไปกินนี่การที่เราลอบสังหารมันได้นะครับโอ้โหมันทำให้เราได้เงินเลยเนื่องจาก skill ที่ผมอัพเนาะเฮ้ยอ๋อมีเสียงเสือครับมีเสียงเสือเอ้ยขอบคุณน้องเสือครับที่ช่วยในการแบ่งปันข้อมูลทางข้างล่างนะเดี๋ยวที่เหลือเราจัดการเองค่อยๆจัดการมันครับค่อยๆจัดการมันสวัสดีว้าวไม่ต้องห่วงครับเราพวกเดียวกันเราพวกเดียวกันนะเราพวกเดียวกันครับไม่เห็นเราเนาะไม่เห็นเราเนาะเราพวกเดียวกันเห็นไหมเนี่ย ผมกับคุณเราเป็นพวกเดียวกันนะครับ เฮ้ย มีหญ้าเขียวเนาะใบไม้เขียว ใบไม้เขียวเราเอาไว้คราฟทำเป็นยานะได้นะครับ ตอนนี้ยาไม่มีเลย เวรกรรมมันเห็นแล้วอ่ะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยจะหนีไปไหนได้วะเนี่ยเอ้ยเข้าเต็นท์เข้าเต็นท์ครับเข้าเต็นท์ เข้าเต็นท์เราต้องหาที่หลบก่อนครับตอนเนี้ย โอเค โอ้ยมือสไนเวรกรรมไม่ ฉันจะไม่ยอมแตก พันแผลพันแผล ตอนนี้กองกำลังเสริมของมันมาแล้วเนาะเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินโอ้ยกระตุกกระตุก อาจจะมีกระตุกมากเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า มันยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้ย เจ็บอ่ะ มา โอ้โหมันหลบอยู่นี่ทำไมวะ มันก็โผล่ออกมาดิเออไม่โผล่มาก็ตายไปซะมึงตายไปซะ เอาไปกินอุ้ยแม่นอยู่นะแม่นอยู่นะแม่นอยู่นะ เอาไปกินเรียบร้อยครับมือสไนที่คอยยิงเราอยู่ข้างบนผมจัดการหมดแล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ เออ ร่วงอยู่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  เก็บ ไปครับใส่เลย ไหนๆพวกมันก็รู้ตัวแล้วไม่ต้องไปอ่อนข้อให้พวกมันครับเออนี่แหละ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 นี่แน่โอ้โห แม่ตอนผมยิงใน Far Cry นี่โอ้โหเขาเรียกว่า ยิงอย่างคมอะครับแต่พอไปยิงใน PUBG ปืนอะไรมันก็จะดีดอะไรขนาดนั้นเนาะ ผมว่าปืนมันดีดไปนะครับผมว่านะ ใน PUBG เนาะ จริงๆมันไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นใหม่เลยครับพูดถึงเนาะ ระยะเวลาผ่านไปนานแล้วด้วยไม่เหมือนแต่ก่อนอะตอนนั้นมาใหม่ๆอะมันก็ยังพอเหมาะอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่เหมาะแล้วครับผม หมดแล้วไปกันเลยครับ มาไอ้พวกนี้ ถ้าอยากจะสู้กับเราเราก็จะจัดให้ครับ ตรงนี้เหรอ ใส่ระเบิด วางระเบิดไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
Made of steel.
คนระเบิดเหรอ
Explosives will do the trick. Yes!
โอเค yes ไปกันเลยเพื่อน มา เสียง ใส่ให้หมดครับ ซ้ายก็มี ฝั่งนี้อ่ะ เหมือนห้องนี้จะอุ้ยมีอยู่นะ มันก็มีอยู่ครับมันก็มีอยู่โอ้ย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 เจ็บ เรานี่ครับเจ็บ โอ้ยเวรกรรมฝั่งนี้ก็มี อย่ายุ่งกับฉัน นี่ไงครับขอฮิวก่อนฮิวก่อน ได้อยู่นะได้อยู่นะ มียาครับเก็บยาก่อนของจำเป็นก็คือยาครับ ไหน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  ทางฝั่งนี้เหรอ หมดหรือยัง ปับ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  น่าจะโอ้มีอยู่ข้างนอกครับ ขวาเหรอ เอาไปกินนี่แน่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  ใส่กันหมดอ่ะโอ้ยกระสุนหมด reloading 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 มา เอาดี ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ เหมือนข้างหน้าจะมีอีกเนาะ ใจเย็นนะครับ ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ฉันพร้อม พร้อมที่จะไปเผชิญหน้ากับพวกนายทุกคน แห่กันมาสิ แห่กันมา แห่กันมา มันจะเป็นฝั่งซ้ายเหรอ เก็บเงินก่อนครับ นี่ไง อุ้ย เกือบแตก เกือบแตก มันปล่อยถังลงมาแล้วก็ยิงถังให้ระเบิดครับ โอ้โห ไอ้พวกนี้มันเหลี่ยมจัดจริงๆอะ เหลี่ยมจัดนะก่อ เหลี่ยมจัดนะก่อ เหลี่ยมจัดนักใช่ไหม โอเค ถึงตรงนี้แล้ว งั้นก็ ขึ้นข้างบนเลยครับ ไหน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 
That thing is huge.
อุ้ย นั่นเหรอ
Better have enough explosives.
ยิงไปก่อนเลย ยิงไปก่อนเลย ไหนๆพวกมันก็รู้ตัวแล้ว มีเสียงหมา ไอหมา ผมเกลียดหมาครับ ไม่จริงๆผมไม่เกลียดหมานะ ผมหมายถึงผมเกลียดหมาในเกมเนาะ มันกัดอ่ะ มันน่ารำคาญอ่ะ แต่ในชีวิตจริงผมเป็นคนรักสัตว์นะครับผม ผมเป็นคนชอบหมามาก หมาชอบหมาสุดๆ แล้วก็ แมวก็
You're about to have zero exam.
ชอบเหมือนกันครับชอบมากๆเหมือนกัน
That's it. The C4's in place.
หมา กับแมวนี่เป็นของคู่ใจผมเลยก็ว่าได้ครับ
Where are you?
นี่ เห็นอย่างนี้ผมเป็นคนรักสัตว์นะ เอ้ย เอ้ย อาจจะพากได้แปลกๆนะครับผมไม่ค่อยสบายนะครับคุณผู้ชมครับ มา พวกเองจะมีเท่าไหร่กันมาก็มาเลย โอ้ ไหนล่ะ แค่นี้นะ มันก็ไม่มีอะไรนะ อ๋อ นั่นไงครับ ปืนนี้อาจจะสายๆไปหน่อย แต่ว่ามันก็โอเคนะครับ ไม่แย่ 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 ฝั่งนี้ เรียบร้อย นี่โดดิง มา ใส่แม็กแล้วมึงเจอกันหน่อยสิ โอ้ย มันดีด มันสายครับ มันสายซ้ายขวา หิว หิว โอเค ได้อยู่ครับ พอยื้อเวลาได้อยู่ เหมือนเราจะต้องยื้อเวลาจนกว่า อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ผมก็ลืมแล้ว มันจะต้องยื้อเราต้องยื้อ ฉันพยายามยื้อแล้ว เสียงฮอ ไหน อ้อ ฮอฝั่งใคร ฝั่งฉันหรือฝั่งเธอหรือฝั่งนาย อุ้ย ตายสักทีดิวะ โห ตายสักทีดิ ทำไมไม่ตายสักทีวะ อุ้ย เจ็บ เอาเวรกรรมแล้ว แล้วก็ โอเค หมด จริงๆยังไม่หมดนะ ขอฮิวก่อนได้ปะฮิวก่อน ฮิวก่อน ฮิวก่อน เราจะแตกแล้ว เราจะแตกแล้วตอนเนี้ย น่าจะพอไปได้นะครับ มันบอกให้เราไปที่ฮอเนาะ ไปเลยครับ วิ่งเลย วิ่ง ไปเลย go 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 อุ้ย พวกมันเยอะมาก เร็วเพื่อน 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 รีบไป รีบไป เราต้องระเบิดจานดาวเทียมของมันเนาะ เอาละครับ กด ว้าว เหมือนคริสต์มาสในเบอร์ลิน ตอนนี้ฉันไม่สามารถกลับไปที่ลานบินพร้อมกับคุณได้
I can handle it.
ฉันสามารถจัดการมันได้ ส่งเราสักที่หนึ่งครับเดี๋ยวเราก็หาทางไปเองเนาะ <laughs> เจอกันที่คลังน้ำมันเราจะสนุกกัน ไปเลย กระโดดกระโดด มาแล้ว ว้าว
Jason.
เจสัน
Dennis, I found my brother.
เดนิส
He's alive.
ฉันพบพี่ ชายของฉันเขายัง
What about Hoyt?
I have a plan to kill him.
มีชีวิต อยู่
He has my brother.
ฉันมีแผนจะฆ่าเขา
Riley needs my help.
เขามีพี่ชายของฉัน
Jason, you are a warrior of the Rakyat.
ไลลี่ต้องการความช่วยเหลือของฉัน
Let go of your past.
เจสันคุณเป็นนักรบ
Ties to your family.
คุณปล่อยวางอดีตของคุณ
He's my brother.
เขาเป็นพี่ชายของฉัน
Remember, we are your family.
จำ ตอนนี้เราเป็นครอบครัวของคุณแล้ว แต่ว่าพี่ชายของฉันก็เป็นครอบครัวของฉันนะ จริงอยู่ที่ว่าพวกเองก็คอยช่วยเหลือเราแต่ว่าเราก็ต้องพิสูจน์อะไรก่อนพวกเองจะเชื่อใจอ่ะแต่ว่าพี่ชายของฉันฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรยังไงพี่ชายของฉันเขาก็เชื่อใจฉันแน่นอน กางร่ม เฮ้อ ไม่ว่าจะทางไหนเราก็เจ็บเนาะพูดถึงกันเนาะ สถานที่ต่อไปครับนี่ มาถล่มบ้านถล่มเมืองกันซะหน่อยแหม ตัดมาจนถึงเช้าเลยครับพอดีผมใช้เวลาในการเดินทางมาตรงนี้ค่อนข้างที่จะ นานสักนิดหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตค่อยๆสำรวจก่อนนะ อันนี้หมาเนาะ หมาป่าหมาบ้าหมาบู ยิงหมาก่อนเลยครับหมามันน่ารำคาญเนาะ มันรู้ตำแหน่งเรา จากการดมกลิ่น เราจะไม่สามารถเล่าเข้าไปข้างในได้เลยถ้าเกิดมันมีพวกหมาอยู่มันจะรู้มันจะรู้ครับมันจะรู้ เอ๊ะตรงนี้ผิดสังเกตไว้มีรอยทงรอยเท้าเว้ย อะไรประมาณนี้ครับ อ๋อ ไหนตรงนั้นมีคนเนาะคนหนึ่งผมเห็นคนหนึ่งครับผมเห็นคนหนึ่งนะผมเห็นคนหนึ่งนะ ฝั่งนี้สองซ้ายขวา เอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลยดีกว่าไหมผมว่า ตัวนี้กับตัวนั้นเหรอ เอาหินขว้างไปเดี๋ยวหมามันก็มาครับ ตัวนั้นมาร์กแล้วแล้วก็ ซัดมาเลย จบหรือยัง น่าจะจบแล้วนะครับผม ไปกันต่อครับไปกันต่อ พื้นที่สีแดงหมายถึงว่า พื้นที่ตรงนี้โหดนะครับ
You got that right.
ตรงนู้นมือสไน
Place isn't big in the 80s.
ในห้องนี้อ่ะ
Shit.
มีตัวนี้ตรงนี้เราสามารถแทงจากข้างหลังได้ไหม แทงจากข้างหลังทะลุหัวใจ เหมือนจะไม่ได้นะครับมันจะไม่ได้ ผมว่าผมจะยิงไอ้ตัวนี้เลยครับ เอา ใจเย็นครับใจเย็น เอา ยิงไม่ได้กระสุนหมดโอ้โหยิงจนกระสุนหมดเลยเฮ้ย บ้าเอ้ย ในเมื่อกระสุนหมดอย่างนั้นก็ต้องเจอ เอาไงดีครับกระสุนเราหมดอ่ะ ไม่มีวิธีจัดการเลยครับ กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด แถวนี้มีกระสุนเปล่า เหมือนจะไม่มีด้วย โคตรแย่เลย จริงๆปืนนี้เราก็ยิงเงียบนะครับ แค่ ควบคุมให้ดีเพราะยังไงก็ตายเหมือนกันครับเวกเตอร์ สุดยอดปืนแรงของเราอีกปืนหนึ่ง ผมตัดแต่งมาอย่างดี ด้วยความแรงและความไวของกระสุน มันจะเป็นปืนที่ OP อีกปืนหนึ่ง แค่กระสุนหมดไวเฉยครับระยะไกลๆก็ ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ถ้าเทียบกับ M4 เอ้ยนี่เห็นไหมครับ ก็ได้อยู่นะปืนมันเงียบปืนมันเงียบ ซ้ายขวาอ๋อ ผมว่าผมจัดการตัวขวาได้นะครับนี่ มาดิ เรียบร้อยร่วง ไอตัวบนนั้นเหรอ ผมว่าน่าจะจัดการได้นะ ลงมาลงมาเอ้า สองตัว ต้องมีวิธีจัดการครับ เรียบร้อย ดีโดดแล้วก็ยิงไอตัวนี้ หมด หมดหรือยัง หมดแล้วครับว้าวว้าวว้าว มาถึงแล้วเพื่อน
Tools of the trade?
เครื่องมือของการค้า
Party favors.
งานเลี้ยงโปรดปราน
I've been waiting to light this place up, as we Americans say, for a very long time.
รอที่จะจุดไฟใน สถาน ที่แห่งนี้ ที่พวกเราชาวอเมริกันพูดมานานแล้วแซมคุณเป็นชาวอเมริกันเหรอ
Sam, you're American?
Yeah. My father was in the Navy SEALs.
พ่อของฉันอยู่ในหน่วยซีล
I was born when he was stationed in Texas, and then he was relocated back to Deutschland.
ฉันเกิดตอนที่เขาหมด สติเท็กซัส แล้วเน็กไทก็ถูกย้ายกลับไปที่เยอรมนี
Oh, Uncle Sam. I get it.
ลุงแซมฉันเข้าใจ แล้ว
One of the founding fathers, I think.
ใช่ หนึ่งในบรรพบุรุษก่อตั้งฉันคิด ว่านะ
You might want to look that up.
คุณอาจจะต้องค้นหาสิ่ง นั้น
Forget it. Let's put some candles on this cake.
ลืมมันไปเ ราเอามาวางเทียบบนเค้กนี้กันเถอะ ไป
Drive to the oil reservoir.
โอเค
I'll cover with the 50 cal.
ฉันจะพามันไปเอง เราต้องไปทำลายคลังน้ำมันเชื้อเพลิงของมันพวกมันเนาะ สวัสดีหวัดดีชนเลย ยิงคมๆหน่อยนะเว้ยพวกเองอะหมายถึง ไอ้คนที่ยิงให้ผมนี่ครับ แซมช่วยยิงให้คมๆหน่อย จะได้ไม่ต้องลำบากฉัน โอ้ย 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 ล่วง จัดการมันครับ หิว ได้อยู่นะได้อยู่นะ ไหนวะไหนวะ ไหนวะไหนวะ มา ยิงถังระเบิดไปเลย เออ เอาไงถังระเบิดอีกถังหนึ่ง ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง สวัสดี ฮะ พูดถึงชีวิตมันยังมีค่านะครับแต่อย่ามาซ่ากับผมดีกว่า อุ้ย เยอะจริง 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 เยอะจริงครับเอ้ยเกือบแตกหิว โอ้ย มีตัวอยู่ข้างหน้าแล้วครับมันไม่เห็นเราเหรอมันโง่มันโง่เอาไปกิน ไปครับรีบวางระเบิดแล้วรีบไปกันดีกว่า ที่นี่กำลังจะระเบิดแล้วเพราะว่าเรากำลังจะวาง20วิเหรอ เวลาก็ ค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆนะ น้อยจริงๆน้อยจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ไม่เท่าไหร่นะ อ้าย ไม่ไหวแล้ว ต้องรีบจบตรงนี้ให้ได้ครับ รีบจบ รีบไปรีบไปต่อ
Finally, after all these years, I get to take them to the cleaners.
โอเค มีทั้งหมด4เป้าหมายเนาะไปดูเป้าหมายที่2กันเลย
Take out the second reservoir.
ซ้ายขวาเหรอผมว่าไปทางขวาดีกว่านะนี่ หลบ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 โอเค เรื่องการบังคับของผมก็ถือว่าไม่แย่นะครับไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ก็บ้าแล้ว ขี่รถยังไงของมึงวะชนอย่างเดียวเลย เออ ยิงมันเพื่อนฉันจะลงไปช่วยยิง เองมีทั้งปืนกลทำไมเองสู้ไม่ได้วะ เออ มีทั้งปืนกลทำไมสู้ไม่ได้ วันดี เหมือนจะมีตรงนั้นตรงนั้นเนาะ สวัสดีครับโอ้ยแตกครับตรงนั้น เดินทางไปข้างในนะครับ บัดดีว่ายังไงว่ายังไง หมดครับหมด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 เอ้ย เผามันเผาเรา ไฟไหม้เรา วางระเบิด ให้รีโหลดก่อนวางระเบิดเลยครับ ไปเลย19วิเหรอ ผมว่าเราเดินทางไปต่อกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปบวกพวกมันมากเพราะว่ากระสุนเราก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอ่ะ การประหยัดกระสุนแล้วก็ประหยัดของก็ถือเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าเปลืองตังค์ ตังค์หาไม่ยากนะถ้ามีฝีมือ แต่ว่าผมขี้เกียจครับผม
This is the best day of my life!
คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมว่าผมขี้เกียจ
Get ready for the next bomb!
มา
There are too many of these reservoirs!
เฮ้ยเหมือนจะต้องลงไปข้างล่างปะ ใช่ครับ จอดตรงนี้แหละ สวัสดี ทางไหนตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ โอ้ยปืนกล ไอ้ปืนกลไอ้มันไม่ตายดิครับแต่เราจะตายแล้วฮิวก่อน ยังฮิวได้ครับยังฮิวได้ เออ เอาไปกิน เอาไปกินเอาไปกินนี่แน่นี่แน่ เหมือนจะหมดแล้วปะรีบไปเลยครับ วางระเบิด ว้าว อีกที่หนึ่งครับอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง14 วิ13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ปูน ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ได้อยู่ครับจอดตรงนี้แหละ อ้าว มาสิมาสิ ถึงจะถือ RPG ก็พี่ก็ไม่ค่อยหวั่นเท่าไหร่นะ มังนะมังนะ มังนะ งั้นจะตรงไหนอยู่ข้างบนเหรอ อุ้ยโอ้โห ยิงครับโอ้ยเจ็บเจ็บฮิว ตอนนี้ยาเราหมดแล้วครับโอ้โหในการฮิวเอาไปกิน เอาไปกินตายยัง ไม่ตายก็เจ็บอะครับไม่ตายก็เจ็บอะโอ้ยกระสุนหมด เวรกรรม เดินทางต่อครับเดินทางต่อทางต่อทางต่อ เพื่อนอยู่ข้างนอกเนาะ ไหวใช่ไหมเพื่อน เออ ไหวใช่ไหมไหวใช่ไหม ไหวบ้าไหวก็บ้าแล้วมันจะแตกแล้ว ไอ้บ้านี่มันจะแตกแล้วครับโอ้แซม ทำไมแซมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ วางระเบิดครับ reload 40 นัดเองเหรอ ถือว่าโคตรน้อยนะครับ ไปเลยครับ เดินทางต่อไปดีกว่าเราไม่ต้องเสียเวลากับพวกมันครับ โอ้ยไอ้ปืนไฟ เอ้ยเอ้ยฮิวฮิวฮิว ฮิวแล้วโอ้ย หลบ ไปเลยไปเลยไปเลย ที่สุดท้ายครับที่สุดท้าย ทางนู้นเนาะ ขี่อ้อมก็ได้วะ เออ มาแล้ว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  มาแล้วสิ จะถึงแล้วครับจะถึงแล้ว ที่หมายของเรา จอดดิฟแบบทอร์เรโต โอเค เอา
Man's a machine gun. I am going in.
เออ รู้อยู่ มีชุดเกราะ แล้วก็เลือดเต็ม ของโอ้ย ว่าแต่กับระเบิดผมมันอยู่ไหนอะ กับระเบิดอะ ผมอยากวางกับระเบิดครับแล้วก็ จัดการพวกมันเนาะ ถ้ามันกล้าตามผมมามันก็แตกอะ เวรกรรมเอ้ยเออ เหมือนตรงไหน ตรงนี้เหรอมันเราต้องเล็งยิงเอาครับมันถึงจะ work กว่า เนาะ ไหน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 เอาไปกิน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 โอ้โห โอ้ย RPG RPG มีตัว RPG ด้วยครับ เอาไปกิน เออ มาดิ มาดิ แตกยัง แตกยัง โอ้ย อย่ายุ่งกับฉัน อย่ายุ่งกับฉัน อย่ายุ่งกับฉันสิ ปล่อยฉันไปเถอะปล่อยฉันไปเถอะปล่อยฉันไปเถอะ เหมือนทางขวาจะเยอะนะครับ หลายตัวเลย ผมเห็นหลายตัว เอ้ย มีคนเล่นปืนกลอีกแล้ว มึงเป็นอะไรกับปืนกลมากปะ มีฮอครับ มีเสียงฮอ เสียงฮอ เสียงฮอ แต่ว่าขอจัดการตัวภาคพื้นให้หมดก่อน ตัวสุดท้าย จัดการฮอมเลยครับ สวัสดี สวัสดี
I'm driving.
จบหรือยัง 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 แต่ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วนะครับผม
She's going to blow!
ไปเลย ตอนนี้เราก็หิวเลือดในตัวพอถึงตัวแล้วครับ เดินทาง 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 เพื่อนเดินทาง ซ้ายขวา ขับรถดีๆหน่อย มันยังเล็งยากอยู่ ขับรถดีๆหน่อยเพื่อน มันเล็งยากนะ มันเล็งยากนะ ทางไหน ทางไหน โอ้ ทางนี้เหรอ เฮ้ย โอ้โห มันขี่รถ เหินออกเลยครับผม ว้าว ไอ้บ้านี่ ไม่ธรรมดา โอ้ เมื่อย
Victory is ours!
ชัยชนะเป็นของเรา
America, fuck yeah!
อเมริกัน
Now we put the cherry on top.
ตอนนี้เราวางเชอรี่ไว้ด้าน บนและฆ่าฮอน
Kill Hoyt at the poker game!
ในเกม โป๊กเกอร์
Don't leave me hanging.
อย่าปล่อยให้ฉันแขวนคอ
Meet me back at Hoyt's compound.
อย่าทิ้งฉันไว้เฉยๆ ไปเจอฉันที่ฮอน โอเคครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ